ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับ จังหวัดชลบุรีสนามเหย้ารังเหย้าของทีมชลบุรี เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับ หลังจากสุดสัปดาห์ก่อนทีมกิเลนผยองของเราเพิ่งจะทำศึกกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาหมาดๆนะฮะ ถัดมาอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ พวกเขาก็ต้องมาเยือนทีมแกร่งอย่างชลบุรี เอฟ ซี ที่มีคะแนนตามหลัง อยู่ สิบ คะแนนด้วยกันครับ และก็เป็นทีมอันดับสองที่มีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนัดนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินแชมป์ไกลๆครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วนะครับในเลกแรกนะฮะที่สนาม เอส ซี จี Stadium ผลปรากฏว่าทีมกิเลนผยองของเราเอาชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์ จากมาริโอยูรอฟสกี้และก็พิชิตพงษ์เฉยฉิวครับ นี่คือบรรยากาศหน้าสนามนะครับ ก็ถือว่ากองเชียร์ ชาร์กอาร์มี่เนี่ยก็ให้การต้อนรับนักเตะของเราอย่างอบอุ่นครับ มีการตะโกนเรียกชื่อนักเตะของเราหลายต่อหลายคนเลยทีเดียว ตามติดเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นักเตะคนสุดท้ายที่ลงจากรถบัสสโมสร นี่ฮะคือภาพบรรยากาศของห้องพักทีมเยือนครับ ไม่ค่อยนำภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากเท่าไหร่ อ่ะก็ให้สาวกกิเลนผยองของเราได้เห็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก่อนที่พวกเขาจะทำการแข่งขันครับ ส่วนกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะฮะได้โควต้าทีมเยือนมา หนึ่งพันหกร้อย คนก็เรียกว่าต้อง อาศัยความสามารถ ในการที่จะแย่งชิงตั๋วมากันให้ได้นะครับ ใครที่มีตั๋วปีอยู่ในมือก็ถือว่าโชคดีหน่อยได้สิทธิ์ในการจองตั๋วก่อนนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีตั๋วปีนะครับก็ต้องใช้ความพยายามในการจองคิวและก็เอาตั๋วมาไว้ครอบครอง ก็ถือว่าสีสันรอบๆสนามคึกคักเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่ากองเชียร์กิเลนผยองของเราช่วงนี้มีแต่ความสุขครับ ฟุตบอลถ้วยทั้งสองถ้วยก็อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ด้วย นะตอนนี้ก็มีลุ้นถึงสามแชมป์ด้วยกัน อื้อหือนี่จัดเต็มเลยครับ กองเชียร์พันธุ์แท้ของเรานะฮะ ทุกครั้งนะครับที่กองเชียร์กิเลนผยองของเราออกมาเป็นทีมเยือนก็มักจะไปสร้างสีสันให้กับทีมเจ้าบ้านของเขาอยู่เสมอๆครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยมากันเต็มความจุของโควต้าทีมเยือน และที่สำคัญก็ส่งเสียงเชียร์ดังซะด้วยสิครับ มาดูตัวผู้เล่นของทีมเมืองทองครับดัชกรทองเหลาเป็นกัปตันทีมกวินธรรมสัจจานันท์ ภานุพงษ์วงศาอัตนันบาลคัตดันโนเซียกาลี่กวานชอน ปิยพลบรรเทามงคลนามนวดมาริโอยูรอฟสกี้ธีรศิลป์แดงดา ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดหลักๆนะครับที่ถูกพักมาเมื่อกลางสัปดาห์ในฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ ฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกพวกเขาก็กลับมาลงสนามกันอีกครั้งหนึ่งจะมีติดโทษแบนก็เพียงแค่จักรพันธ์พรใสเพียงแค่คนเดียวครับ ทั้งสองทีมเนี่ยก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะเนื่องจากว่ามีขุนพลทีมชาติอยู่ทั้งสองสโมสรนี่ค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ถือว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ผู้ตัดสินในนัดนี้นะครับเป็นผู้ตัดสินชาวฮ่องกงนะฮะทั้งสามท่านมาจากฮ่องกงทั้งหมดเลยละครับผู้ตัดสินที่หนึ่งนะฮะ คืออาจารย์ลูน็อกแมน ก็ผู้ตัดสินที่สี่ก็เป็นผู้ตัดสินชาวไทยครับ เอาละครับมาชมไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับ ชลบุรี เอฟ ซี อยู่ในเสื้อสีน้ำเงินส่วน กิเลนผยองของเราก็แดงดำครับ กวิน เปิดจากฝั่งประตูตัวเองมาแล้วถึงธีรศิลป์เลยละครับตัดสินใจยิงจังหวะแรก ติดสุธินันนะฮะ นี่ครับนับว่าตัดสินใจดีแล้วนะครับมีจังหวะต้องรีบยิง หลังจากนั้นนะฮะอัดนันบาราคัตล้วงลูกนี้มาได้และไหลคืนให้พิชิตพงษ์เฉยฉิวโอ้โห วอลเล่ระยะยี่สิบห้าหลาครับสินทวีชัยยังคงคว้าหมับติดมือไว้ได้แต่ก็ถือว่าเป็นการทักทายที่น่ากลัว และการฟาวจังหวะนี้พิภพเล่นเร็วครับอาทิตย์สุนทรพิษตัดสินใจยิงชนเสา แม่นักเตะแผงหลังของเราเสียสมาธิครับจังหวะนี้ โอ้พิภพ เล่นเร็วนะฮะเนี่ยแล้วก็อาทิตย์หลุดเดี่ยว แม่แต่ว่าลูกยิงของอาทิตย์นะฮะถือว่า ทางฝั่งชลบุรีก็ต้องบอกโชคร้ายแต่ทางฝั่งเมืองทองก็บอกว่าโชคดีที่ไม่เสียประตูครับ อัด อัดนันครับ ตวัดคืนมาให้มาริโอไม่มีใครประกบลองยกบอลชิปชิป ยิงลักษณะนี้บ่อยนะฮะแต่ครั้งนี้หลุดเสาออกไป อืมแล้วก็เป็นมาริโออีกครั้งหนึ่งจังหวะต่อเนื่องเลยล่ะครับ ยังหลุดเสาออกไปนะฮะยังจูนเรดาร์ไม่ได้อุ้ยแล้วจังหวะนี้ เกิดอะไรขึ้นจุดโทษหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ใช่นะฮะผู้ตัดสินมอง ว่านพนนท์นะครับแกล้งพุ่งล้มนะฮะ โอ้ ก็ถือว่าตัดสินถูกต้องครับก็ได้รับใบเหลืองไป แต่ว่าก็เป็นทางฝั่งชลบุรีฮะบุกเข้ามาอุ้ยน่ากลัวครับเกมริมเส้นตวัดกลับมาได้แล้วยิงไปติดเซฟของดานโน่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากอดุลก็เป็นดานโน่เซกานี่แหละครับโอ้จังหวะแรกเป็นเทิดศักดิ์ใจมั่นนะฮะ มาดานโน่ยิ้มแย่ๆเลยครับเซฟจังหวะสำคัญถึงสองครั้งด้วยกัน มาริโอยกบอลก่อนจะวอลเล่ด้วยซ้าย ทำมาดีมากครับแต่ไปเตะช้อนใต้ลูกไปหน่อยลูกออกหลังไปไกลเลยฮะ เกมสนุกมากๆครับคุณผู้ชมณวันนั้นนะฮะที่สนามชลบุรีสเตเดียมอ้าว อ้าวผู้ตัดสินไม่ได้เป่าว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะฟาวล์นะครับ โหแล้วก็เป็นนพนนท์โคชพายุนะฮะ พลิกตัวยิงให้ทีมชลบุรี เอฟ ซี ขึ้นนำทีมกิเลนผยองไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ต้องมาดูภาพช้าครับเนี่ย อืม ผู้ตัดสินชาวฮ่องกงไม่ได้เป่าว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะฟาวล์นะฮะ โผกวินออกไปแล้วก็เหมือนถูกกระแทกนิดนึงนะครับแล้วก็ลูกหลุดมือแล้วก็เป็นนพนนท์นะฮะพลิกตัวกลับมาแล้วก็ยิง เข้าประตูโล่งๆไป โอ้โหชลบุรีเจ้าบ้านขึ้นนำไปแล้วล่ะครับหลังจากนั้น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดพยายามจะเอาประตูคืนธีรศิลป์ยิงไปติดสุธินันนะโอ้ย แม่สุธินันเซฟด้วยปลายขา จบครึ่งแรกไปนะครับเจ้าบ้านนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังก็เป็นงานหนักของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับที่ต้องทวงคืนให้ได้ แต่เป็นชลบุรีที่มีโอกาสได้ลุ้นก่อนจังหวะนี้ฮะ โอ้เป็นอาทิตย์ครับ แม่แต่กวินออกมาได้เร็ว super save ไว้ได้ก่อนอุ้ยแล้ว เอส ซี จี ได้มีโอกาสหลุดเช่นกันธีรศิลป์ยิงไปติดสินทวีชัย โอ้โห ธีรศิลป์เสียดายมากครับจังหวะนี้โอกาสตีเสมอเห็นเห็นแล้วล่ะครับเนี่ย ลูกเปิดตัดลายมาได้สวยมากครับแล้วก็ดวลเดี่ยวกับสินทวีชัยครับพยายามจะปา เล่นมุมเสาสองนะครับแต่นี่ฮะต้องชมสินทวีชัยปิดมุมได้เยี่ยมมากๆครับ ดาโน่ พิชิตพงศ์ ดาโน่ไหลให้ปิยพลบรรเทาเติมสูงครับอุ้ยแล้วเตะลูกลอดขาอาทิตย์ไปได้ตวัดกลับมาธีรศิลป์จับบอลไม่อยู่อัดนันพลิกหนึ่งจังหวะเรียบร้อยครับโอ้โห นาทีที่ห้าสิบสองครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดตามเอาประตูคืนจนได้ครับแม่ ลูกนี้ต้องให้ เครดิตปิยพลบรรเทานะฮะ โหเตะ ลูกลอดขาอาทิตย์ แล้วก็เลี้ยงจี้ไปตวัดกลับมาได้สวยครับธีรศิลป์ทะลักนิดหนึ่งแต่อัดนันอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็พลิกตัวกลับมายิงเข้าไปครับโอ้โห กลับมาได้เร็วครับ หลังจากก่อนหน้านี้ สองสาม สัปดาห์ต้องเป็นฝ่ายตามหลังตลอดเลยละครับแต่ชลบุรีก็ยังไม่เผาเกมบุกหวังจะเก็บสามคะแนนให้ได้พิภพอ่อนโมโอ้โห ตัวเล็กกว่าแต่มาจากไหนครับเนี่ยแอบสอดมามงประตูที่สองให้ชลบุรี เอฟ ซี ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง แม่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอุตส่าห์ตามตีเสมอได้แล้วเชียวครับนี่ฮะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพิภพเลยล่ะครับตัวเล็กๆเลยครับแต่กระโดดสูงเสียเหลือเกิน แล้วก็สอดแอบมาจากข้างหลังพานุพงษ์วงศานะฮะนี่ฮะแล้วก็ โหม่งก็ดีด้วยครับแม่กวินปัดได้ปลายมือนะครับ แต่หลังจากนั้นเวลายังเหลือเยอะพอสมควรปิยพลบรรเทา มาอีกแล้วครับสร้างความปั่นป่วนให้กับแผงหลังของชลบุรี เอฟ ซี ได้ดีทีเดียวแล้วก็เป็นพิชิตพงษ์เปิดไปให้อัตนัน จับก็ได้นะครับแต่อัตนันตัดสินใจวันเล่ตูมเดียวเลยลูกก็เลยออกหลังไปไกลครับ อ้าวเป็น พิภพมาฮะ อุ้ยจ่ายให้ ดูแมงนะครับ แม่เจฟฟี่ดูแมงฮะดีนะครับกวินยัง super save เอาไว้ได้ และจากจังหวะต่อเนื่องนี่เองนะฮะดัสกร ไหลมาให้พิชิตพงศ์ ธีรศิลป์แทงทะลุมาให้เปาโล แลงเกลหู มาริโอบอกทำไมไม่เปิดให้เขาฮะ และคุณผู้ชมครับจากลูกเตะมุมของทีมชลบุรี เอฟ ซี นี่เองนะฮะจับตาดูให้ดีนะครับเจฟฟี่ดูแมงเปิดเข้ามากวินชกออกมาครับแถวสองมีใครไหมมีพิชิตพงษ์เฉยฉิว ตักไปให้ธีรศิลป์แดงดาไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ฝั่งซ้ายมีมาริโอยูรอฟสกี้ธีรศิลป์ธีรศิลป์เลี้ยงเข้าไปแล้วก็ตัดสินใจยิงครับโอ้โห แม่เหมือนคูชิดะจะพยายามเข้ามาสกัดนะครับแต่ไม่ทันนะจังหวะนี้ เอส ซี จี Muangthong United ตาม ตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับต้องมาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ต้องเป็นการทำเข้าประตูตัวเองหรือเป็นธีรศิลป์แดงดาหรือเป็นมาริโอยูรอฟสกี้ สินทวีชัยโวยเพื่อนบอกว่าทำไมไม่สื่อสารกันนะจังหวะนี้ปล่อยให้ เนี่ยมาดูภาพช้าจากกล้องเดี่ยวของเราอีกครั้งหนึ่งเป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับโอ้จากลูกเตะมุมของทีมชลบุรีแท้ๆนะครับเนี่ยแล้วพิชิตพงษ์เฉยฉิวฮะตักมาให้ธีรศิลป์แดงดาหลุดเดี่ยวเข้าไปมีอดุลตามประกบครับแต่ธีรศิลป์ยกบอลไปเสาสองโอ้โหเหมือนจะเป็นคูชิดะนะฮะพยายามจะสกัด แม่ เนี่ยมาดูภาพช้าครับ ธีรศิลป์ใจเย็นนะครับรอให้สินทวีชัยออกมาแล้วก็ยกบอล โอ้ทิศทางของบอลมันเข้าประตูอยู่แล้วล่ะครับเนี่ยถึงไม่มีคูชิดะก็น่าจะเข้านะครับ ก็เป็นลูกที่สิบหกของธีรศิลป์แดงดาในฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะครับแหม ก็เรียกว่าซีซั่นนี้ยิงได้เยอะทีเดียวครับสำหรับเจ้ามุ้ย และคุณผู้ชมครับจบเกมการแข่งขันก็เสมอกันไปอย่างสุดมันสองประตูต่อสองนะฮะหลังจากนั้นอีกสิบกว่านาทีก็ทำประตูอะไรกันไม่ได้นะครับก็แสดงว่า เอส จี Muangthong United ของเราก็ยังคงรักษาคะแนนช่องว่างห่างจากทีมชลบุรีสิบคะแนนเหมือนเดิมระยะปลอดภัยครับระยะแบบนี้